เปิดเกมมามันก็เดินเนื้อเรื่องเลยเหรอ ไม่รอกูด้วย คือซับภาษาอังกฤษที่ไปหาแปลช่องอื่นเอาเพราะช่องนี้แม่งมันไม่ชอบแปล ใครอยากแปลก็ เดี๋ยวเจ้าของช่องทำคลิปแปลให้ ทำไมรู้สึกว่าตัวละครกูเตี้ยจังเลยวะ โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยค่ะไม่กราบละ ตอนนี้กำลังอยู่ในเกม Roblox Map Piggy ตอนนี้เราก็จะมาเล่น chapter 1กันเพราะว่าเราจะอยากเล่นไงเพราะไม่มีใครขอ <laughs> หาของก่อนเพราะเกมอันนี้มันจะคล้ายกับเกมคุณยายแกนนึกมาคะ ทุกคนต้องอย่าพิมพ์นะคะว่าคุณยายแกนนี่มันคือว่าคุณยายแกนเนึกค่ะ เพราะว่าหลานมาชื่อเงาะ แล้วเราก็เปิดประตูแล้วก็มีส้นตีนมาแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วก็ โอ้ย เอากูเดินช้าจัง ช้ามาก แมวแมว เป็นเด็กแว้นแป๊บ เอากระแจมาก่อนแล้วก็ พี่กี้ไปไหนอีกแล้ววะ แม่งตาบอดหูหนวกยิ่งกว่าคุณยายซะอีกกูพูดดังขนาดนี้แม่งยังไม่ได้ยินหูหนวกแน่นอน กูคิดว่าคุณยายเกนนี่วีสองว่าเส้นแดกเยอะ คุณยายค่ะไม่ดิคุณหมูค่ะดูไหนคะโอเคว่าแล้วก็คุณหมูไม่ได้กล่าว ไม่ เล็ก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  โอเค เราก็ต้องไปไข่ลานหน้าบ้านโอ้ยโอ้ย ติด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  ไข่ตรงนี้แล้วก็ได้ส้นตีนไม่สิค้อน ได้ค้อนมาแล้วค้อนกับเซิร์ฟเวอร์ที่มึงแหลกไปไหนเนี่ย ยายดักตรงนี้ก่อนไอพวกตาบอดมันไม่เห็นแน่นอนค่ะ ไม่เห็นแน่นะยาย อันที่มันเป็นจมูกโตๆนี่มันคืออะไรอ๋อมันคือคอนแทคเลนส์ของยายเองค่ะ ยายใช้คอนแทคเลนส์หมูเหรอแล้วเมื่อกี้หนูกด skill อะไรวะเนี่ยปิดประตูแป๊บ แล้วก็โอ้โหคุณยายมาหาไวมาก คุณยาย ยายเอา โอ้ยคุณยายขึ้นคุณยายไม่เป็นเอาคุณยายขึ้นบันไดไม่เป็น คุณยายแก่แล้วมาสอนคุณยายขึ้นเถอะ คุณยายแก่แล้ว มาสอนคุณยายขึ้นเถอะ ใครก็ได้มาสอนคุณยายขึ้นทีโอ้ขออะไรก็ได้ละคุณยาย โอ้ยคุณยาย คุณยายโง่ยัง หลานก็หลานลายว่าโง่อย่างนี้อยากเจอสากกระเบืองไหมคะ หนูอยากเจอพอดีค่ะ ปิดประตูแม่ง บอกเลยไม่สนเนื้อเรื่องสูงเนื้อหาเลยฮะ เราก็จะสีเหลืองมาไข แล้วก็จะได้โคสค่ะ แล้วคุณยายอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหไม่น่าทักคุณยายแล้วคุณยายมา หมุนแป๊บ เอ้าตรงนี้มีกระดาษด้วยเอามันนี่แม่ง ไม่ใช่มีเป็นโยสแต่กระดาษนี่กูยังไม่เห็นตัวโกกูเก็บเลยโอ้กระดาษตรงนี้ด้วยนี่ คุณยายค่ะ วันหนูไม่เห็นคุณยายเนาะ เออปีนได้สิ บอกเลยว่าหน้าต่างกินคน ใช้ตรงนี้ก่อนรหัสโค้ดโอเครหัสโค้ดก็คือน้ำมันหมา รหัสโค้ดนี้มันจะมีแค่บ้านเด็กคนนั้น ที่มีรหัสโค้ดว่าน้ำมันหมา ยายมาหาแล้วจ้าเด็กเด็กดื้อไปนอนได้แล้ว บ้านไหนของคุณยายคะหนูไม่อยากนอนหนูอยากเล่น ก่อนอื่นนะคะหนีก่อน หนีไปหาก่อนไว้คุณยาย อย่ามาหาหนู จุดกระทำที่เป็นบาป โอเคนนมาแล้ว แล้วก็เซฟไปตรงนี้ แล้วก็โอ้อีซัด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  อีซัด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  โอ้โหรอดยังไง เดี๋ยวยายไปหานะจ๊ะเด็กๆหาทำไมคะแอนเชิญ โอ้ยเกือบตาย <laughs> คุณยายไม่ได้แดกหนูหรอก เดี๋ยวยายไปหานะเด็กๆค่ะยายไม่มีใครอยากมาหายายหรอกปิดประตูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวยายไปหา กูไม่อยากหามึง นี่หาแม่งขึ้นในเป็นตอนไหนคุณยายไปเรียนมาตั้งแต่10 ปีที่แล้ว ยายค่ะว่าไงจะดอกละเดี๋ยวไกลตีหนูเลยค่ะ เดี๋ยวยายไปหานะกูขอหยิบอันนี้แล้วก็หยิบอันนี้ให้ยายทัน สั่งไง ได้เฟืองสีเขียวมาแล้ว แล้วก็ทำไงต่อวะ อ๋อแบบเฟืองสีเขียวต้องใช้ตรงนี้แล้วกูกด skill ทำไมเนี่ย หัวโมกแหละหัวโนแน่นอน โอเคแล้วเราก็ เดี๋ยวคุณยายไปหาอีกแล้วนะจ๊ะนักเรียน ผิดเกมค่ะคุณยายอันนี้มันเกมแกนนี่ไม่ใช่เกมปิกกี้ คุณยายหลานรักมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย กูไม่ใช่หลานมึง ยายมาหาแล้วจ้า ไม่หาไม่
ตรงนี้มันก็หรอ
มาหาทำไมคะอาเชิญ ยายค่ะ ยายอยู่ไหนแล้วเนี่ยไอของเงี้ย ยายแก่แล้วยายก็เลยไม่รู้ว่าหลานอยู่ไหน อ๋อขอบคุณค่ะยายแต่วันหลังไลน์ไม่ต้องนะ โอเคค่ะไม่ผิดเกมแล้ว แล้วก็ต้องพาขี่รถไปหาแจ้งตำรวจค่ะว่ายายหูหนวก หรือยายตาถั่วไม่รู้ เพราะช่วงนี้มีคนตาถั่วเยอะอย่างเช่นกูเป็นต้น ว้ายปิดประตู ตาย ยายมาหาจ้าแล้วอีห่าคุณยายแม่งทุบหัวกูจะโนเลยอีดอก ยายเวน ก็บอกว่าทุบภาษากระเบือมันไม่เจ็บไม่เจ็บก็ผีสลบไป10 วันเลยเฮีย นี่ห่าคุณยายบอกไม่เจ็บแน่นะวิ แล้วคุณยายซ่อนกระเจไว้ตรงไหนเนี่ย แม่งเสือเที่ยวนี้แม่งล็อกกระเจแน่นหนาจริงคุณยาย บอกเลยว่าคุณยายบอกว่าโดนสากกระเบือมันไม่เจ็บแล้วโอ้โหไม่เจ็บหนูสลบไป10 วันเลยนะคุณยายไม่เจ็บ ว้ายคุณยายมา หลับก็เคยหลานรักพูดว่าอะไรเหรอทำไมเสียงคุณยายเปลี่ยนคะเพราะคุณภาพมันลืม เพราะคุณภาพมันลืมเสียงคุณยายอ๋อนี่แหละ แล้วเนี่ยทำไมทุกคลิปทำไมเสียงตัวละครแต่ละตัวมันเปลี่ยนไป ไปกระเจแป๊บ คุณยายขาอยู่ไหนล่ะคะ ตอนนี้ขึ้นกระไดเป็นหรือยังปะ ขึ้นไปแล้วจะหลังรับเดี๋ยวยายไปหา หนูไม่ต้องการคุณยายค่ะเพราะว่าคุณยายไม่เอาสากกระเบือทุบหัวหนู เดี๋ยวขึ้นไปแป๊บ แล้วเจอไข่ตรงนี้ แล้วก็ได้ค้อนตุยค่ะ นี่คือค้อนตุยที่คุณยายทุบหัวเราไป5 นาทีที่แล้ว คุณยายขา อยู่ไหน แอมคุณยายอยู่เนอะ เมื่อกี้หนูเห็นจมูกชมพูคุณยาย แอม คุณยายเว้ย คุณยาย มันหัวหนวกไปไหมเนี่ย หรือแอบไปเต้นเพลงหมอลำอยู่เนี่ย คุณยาย ยายมาหาจ้าแล้วจะอยากลา กูไม่ตายกูไม่ตายยังไงปิดประตูแม่ง แม่งทำเป็นตัวมือคุณยายคุณยายสวยไหม คุณยายจะถามยายคำหนึ่งคุณยายสวยไหมจ๊ะไม่สวยนะมันหมาคุณยายเป็นหมูคุณยายไม่ใช่หมอ ว้ายไปแล้วไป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 บาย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 คุณยายคุณยายออกจากหนูเดี๋ยวนี้ออกจากหนู โอ้โหโอ้โหโอ้โหว้ายคุณยายคุณยายขึ้นบันไดเป็นตอนไหน เราลงชั้นใต้ดินของคุณยายแป๊บประเทศอาจจะมีทอง เพราะว่า เกมนี้มันสอนเลยว่าถ้าอยากตายก็ลงชั้นใต้ดินแม่ง ว้ายคุณยาย เอ้าทำไมหัวกูทะลุทำแพงเนี่ย กูได้ skill อะไรวะ คนที่ปลดล็อก skill สร้างพลังงานให้เพื่อนกูไม่มีเพื่อน โอ้โหโอ้โหกูกด skill อีกแล้วขยันกด skill สักที่เกินกูเนี่ย โอเคเราได้ประจัวมาแล้วค่ะประจัวนี่คือประจัวนะคะใครจะเถียงดิฉันคะนี่คือประจัว คุณยายค่ะ ไอแอมอยู่ไหนไอแอมอยู่โน่คุณยายแค่เชิญมา หลานอัญเชิญคุณยายมาเองนะคะอยากจะเข้าบ้านคุณยายหนูอยากเข้าตอนไหนคุณยายทุบหัวหนูนี่ไง เอาสากกระเบือทุบหัวหนูเนี่ย คุณยายไปไกลๆเดี๋ยวนี้ค่ะไปไกลๆซิ่ว ไล่คุณยายเหมือนไล่ไก่เลยนะไอหลานเวนกูไม่ละสยามมึง โอ้ย คุณยายช่วงนี้นี่คุณยายเริ่มจะเป็นบ้าแล้วค่ะคนภาคเลยเป็นบ้าแล้วค่ะหลาน อ๋อจริงค่ะนี่หนูไม่เถียงเฮ้ แม่งจะบอกว่าคนภาคเป็นบ้าพวกมึงเนี่ยเป็นบ้า ตอนนี้นี่คนภาคหลอนแล้วค่ะคนภาคจะถีกับตัวละครไหนนะเนี่ยมาคุณยายอย่ามาหาหนู
เอง
จังก็ไม่ได้กินอยู่นะคุณยายพุทธังบังตา
เอง
ฮ่าฮ่าฮ่าพอดี
ความรักของผม
แล้วใครและเสียงหมาที่ไหนมันหอนเนี่ย หมาโอ้โหช่วงนี้หมามันแรงนะครับว่าคุณยายค่ะใช่ครับคุณยายอาสากระเบือทุบหัวหมาที่นี่อ่ะหมาตัวนี้มันหลอกหอนแรง
คุณยายจะเบื่อจับหัว
คุณยายค่ะ เอาสักกระเบือมาทุบหมานี้นี่ที่นะค่ะหมามันอยู่ด้านนอก คุณยาย คุณยาย ไม่ตอบหนูด้วยนะคะหนูมุดไปดีกว่า แม่คุณยายไม่ตอบหนูด้วย ว้ายคุณยาย อยากคุณยายรู้เลยคุณยายทำไมคุณยายไม่ตอบ โอ้โห คุณยายช่วงนี้เล่นดักนะเล่นดักนะคุณยายคุณยายเล่นดัก โอ้โหช่วงนี้คุณยายบอกว่าคุณยายเริ่มกินปลาแล้วค่ะคุณยายเริ่มสลัด แต่แผ่นไม้มันไปอยู่ไหนเนี่ย คุณยายค่ะ you know I'm you know คุณยาย ว้ายคุณยายมาจริงด้วย อีประตูอัดด้ามั้ง แผ่นไม้มันไปไหนหมดแล้วเนี่ย แอมแผ่นไม้อยู่ไหน แล้วใครมาวางพายไว้ตรงนี้กูแดกได้ไหมเนี่ยไม่ได้ แล้วก็อ๋อนี่ไงแผ่นไม้โอ้โห คุณภาคตาถั่วจริงๆว้ายว้ายว้ายคุณยายคุณยายคุณยายไม่ได้แดกหนูหรอกคุณยาย แล้วใครจะเถียงว่าเป็นบิ๊กกี้เดี๋ยวฉันจะเถียงกลับอ่ะนี่คือคุณยายวีสอง โอ้โหคุณยายมาแล้ว คุณยายไปหมักปลาร้าดิคะคุณยายจะมาทุบหัวอะไรหนูเนี่ย ไม่หมักปลาร้าซะ โอ้โห แล้วกูเอากระจายสีอะไรเนี่ยสีส้มหรือสี หรือเฟือง
โอเค
เอาฟังเฟืองก่อนคุณยายอย่ามา คุณยายช่วงนี้นี่ ออกแอโรบิกหรือเปล่าทำไมรู้สึกว่าคุณยาย วิ่งไวจัง คุณยายบอกว่าคุณยายจะไปออกแอโรบิก เสียงใครวะเสียงหมาหอนจ้า เสียงของหมาหอน อ๋อแล้วคุณยายอยู่ไหนวะเนี่ย
ต่อสุด
ว้ายคุณยายกระดูกไม่หักหรอกคะคุณยาย คุณ ยายไปทำกระดูกมาใหม่ นี่ฮาโดดมากูคิดว่าผี คุณยายเป็นผอยไม่ใช่หรอ ว่าหนูลืมไป แต่ก่อนอื่นเลยค่ะคุณยายเลิกตามหนูมาสักที ขึ้น บันไดไม่เป็นอีกแล้วหรอคุณยายคุณยายขึ้นเป็นแล้วอย่ามาสอนคุณยาย คุณยายไม่เชื่อ ขอโทษทีค่ะคุณยายแต่คุณยายเหมือนทำตัวเหมือนคนขึ้นไม่เป็นจริงๆ คุณยายขาสักกระเบือมาทุบหัวหมาหน่อยค่ะหมาช่วงนี้มันหอนแรง หมาหอนแรงจริงๆคุณยายช่วงนี้หมามันมีโรคพิษสุนัขบ้ามา โอเค เดี๋ยวหนูเปิดประตูด้วยคุณยายจะเอาสากกระเบือไปทุบหัวมันนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณยาย มันมีของไหมของให้หนู ไอ้สัตว์คุณยายมาแล้ว หยิบดิไอเทมหยิบได้ครับเฟือง บ๊ายบายคุณยาย คุณยายจังก็จับหนูไม่ได้หรอกเดี๋ยวคุณยายอย่าลืมเอาสากกระเบือไปชุบหัวมาด้วยนะเอา เอ้ยหัวดิฉันโนเลยเมื่อกี้ มัวแต่รอคุณยายเยอะ เดี๋ยวไอ้หลอนล็อกเดี๋ยวมาหาคุณยายก่อนให้คุณยายจุ๊บจุ๊บคอก่อน จุ๊บคอคุณยายคือสากกระเบือนะคุณยาย คุณยายบอกอันนี้คือการทักทายของชาว หมูแน่นะคุณยาย หมูคุณยายเนี่ยบอกว่าเอาสากกระเบือทุบหัวนี่นะ ว้ายคุณยายจะมาหนูอย่า
ไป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 
จุดกระดาษที่เป็นบาป ตัวอัดหน้าคุณยาย ย่าคุณยายหนูได้ออกไปแล้วแค่คุณยายก็จับหนูไม่ได้หรอก
กูมาที่ม่วงกูนี่
คุณยายบ๊ายบายแล้วก่อยคุณยาย โอเค เรื่องนี้ก็หาไปแบะสองอื่นกันซะอีดอก